ป๊าดพ่อพี่น้องมี เอฟ ซี ถามเขามาว่าน้องเดียเป็นหยังคือมักปานแท้บอกเลยเด้อว่า เอฟ ซี มักเด้อพ่อพี่น้อง แล้วน้องเดียก็คือสว่ามันเป็นอนุรักษ์หรือว่าเป็นแบบของคลิปเฮาก็ว่าหลายเด้อแม่
แม่น
และมื้อนี้น้องเดียป๊าดพ่อพี่น้องน้องเดียหาก็หูเนาะสิบอันดับประเทศที่มีเครื่องสิบอันดับกองทัพอากาศที่มีแข็งแกร่งที่สุดในโลกแม่จะคิดว่าไทยสิอยู่ที่อันดับเท่าไหร่
อันดับหนึ่ง
จะได้จะคิดว่าไทยอยู่อันดับหนึ่ง
ไทยไทยด้วย
ไทยด้วย <laughs> แม่จะเชื่อบ่ว่าเครื่องบินที่ว่าขอยให้จะเบิ่งมื้อนั้นลำหนึ่งจะว่าเท่าไหร่สามสามเท่าไหร่วะสามสิบปลายที่ว่าสามร้อยกว่าล้านบาทต่อลำ
โอ
ประเทศคนไทยมีได้ได้หลาย
้
เออแม่คิดว่าอยู่อันดับหนึ่งแน่นอนแม่นบ่
แม่น
มื้อนี้น้องเดียเองก็ยังเชียร์ไทยว่า
ระดับที่หนึ่ง
ไทยก็ต้องจังไดก็ต้องอยู่อันดับหนึ่งเพราะว่าถึงสิบ่อยู่อันดับหนึ่งเฮาก็ต้องคิดว่าอันดับหนึ่งในใจเฮาเนาะแม่
แม่น
มื้อนี้จะอยากเห็นบ่แม่
อยากเห็น
ป้าตอนนี้น้องเดียสิพาแม่ไปเบิ่งมื้อนี้น้องเดียก็ใส่เสื้อปุ๋ยเด้อพ่อพี่น้องหน้าลำแน่เพราะว่าขึ้นมาแต่ลำหน้าเนาะแม่เนาะ
แม่น <laughs>
ป้าตอนนี้ไปหาชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเด้อเพราะว่าไฟก็สิเบิดแล้วพ่อพี่น้องไป
จากนี้เนี่ยในอนาคตเนี่ยนะครับผมตุรกีเนี่ยก็ยังเตรียมที่จะนำ
นี่น้องเดียใจแม่เบิ่งเนาะพ่อพี่น้อง
เอฟ สามสิบห้า เข้ามาประจำการด้วยด้วยความที่ตุรกีเนี่ยก็เป็นหนึ่งในประเทศ partner นะครับผมที่ร่วมให้การสนับสนุนพัฒนาเครื่องบินรุ่น เอฟ สามสิบห้า ออกมาต่อมาที่อันดับ แปด นะครับผมมาที่แอฟริกากันบ้างประเทศในทวีปแอฟริกาที่มีกองทัพอากาศที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็หนีไม่พ้นนะครับ
โอ้แปลง ใหญ่แปลงใหญ่แต่เนาะ แล้ว
คักแม่นวะ
ผมประเทศอียิปต์โดยการที่มีเครื่องบินทางทหารนะครับผมอยู่ด้วยกันทั้งหมด หนึ่งพันหกสิบเก้า
บุญวาสนาไอ้สัส
ลำ ในจำนวนนั้นเนี่ยนะครับผมมี
ป้าแม่โรงเรียนแล้วอยากขี่เครื่องบินพุ่นน่ะ
สองร้อยสี่สิบห้า ลำเป็นเครื่องบินขับไล่
พี เอฟซี
และอีก สามร้อยสี่สิบเอ็ด ลำเนี่ยนะครับผมจัดว่าเป็นเครื่องบินฝึก
อู้หลายเนาะแม่
ประเทศอียิปต์เนี่ยนะครับผมไม่มีเรือบรรทุกเครื่องบินแต่ว่ามีเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์อยู่ด้วยกันทั้งหมด
ใหญ่นะท้าไปใหญ่
สอง ลำ ซึ่งนั่นเนี่ยทำให้กองทัพอียิปต์เนี่ยนะครับผมมีเครื่องเฮลิคอปเตอร์โจมตีอยู่ด้วยกันทั้งหมดถึง
อันดับสิบตัวนี้ ฝรั่งเศส
เก้าสิบสอง ลำด้วยกันเช่นเดียวกับตุรกีนะครับผมคอหลักของ
น้องเดียกับแม่ เสียจังไดไทยก็ต้องอยู่อันดับหนึ่งถึงบ่ได้อันดับหนึ่งในนี้แต่ก็เป็นอันดับหนึ่งในใจของน้องเดียกับแม่เด้อพี
กองทัพอากาศอียิปต์เนี่ยพึ่งพาเครื่องบินขับไล่ตระกูลเอฟ
เอฟ ซี
สิบหก เป็นรุ่นหลักที่ใช้งานซึ่งก็จะมีนะครับผมตั้งแต่รุ่นเก่าอย่าง
เครื่องบินขับไล่
เอฟ สิบหกเอไปจนถึงรุ่นใหม่ๆอย่าง
สองร้อยยี่สิบหกลำ
เอฟ สิบหก ดี เลยนะครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับผมอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็ยังมีเครื่องเฉินหยาง
โอ้แฟนคลับ
เอฟ หก ของทางจีน ที่ทำหน้าที่เป็นเครื่องฝึกอยู่ราวๆอีก
อู้คักแท้เนาะแม่
เนาะ
เก้าสิบลำด้วย
อันแดง
มาดูที่อันดับต่อไปนะครับผมนั่นก็คืออันดับเจ็ด
พุ่นน่ะอู้แกเป็นเครื่องบินอีหยังแนวนี่แม่ นี่นะ
มาที่เอเชียของเรากันบ้างนะครับผมอย่างประเทศ
คือ คือคือปลาอีหยังวะแม่
ปากีสถาน
คือปลาฟ้าเนาะ
กองทัพอากาศของปากีเนี่ยนะ
แม่
ว้าเครื่องบินคือปลาฟ้าแต่พี่พ่อพี่น้อง
ครับผมจัดได้ว่าเป็นหนึ่งในกองทัพอากาศที่มีขนาดใหญ่มากๆ ด้วยจำนวนอากาศยานทางทหารทั้งหมดนะครับผมอยู่ที่
ป้าน้องเดียหากูเคยเบิ่ง หน้าลำเหียงแท้
หนึ่ง พันสี่ร้อยสิบสาม ลำ ซึ่งกองทัพปากีเนี่ยนะครับผมได้ชื่อว่าเป็นกองทัพที่มีเครื่องฝึกเนี่ยนะครับผมใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของโลกโดยที่มีจำนวนอยู่ทั้งฝูงเนี่ยนะครับผม
อันดับเก้า ประเทศตุรกีเนาะอันดับเก้า โอ
ห้าร้อย้ห้าสิบ ลำและจำนวนเครื่องบินขับไล่ของทัพปากีสถานเนี่ยนะครับผมก็มีอยู่มากถึง
บ่คักปานใดเนาะแม่ แต่ว่าลำนี้คักอยู่เดะเนาะแม่เนาะ
สามร้อยหกสิบสาม ลำ โดยที่จำนวนเหล่านั้นเนี่ยนะครับผมผสมปนเปกันไปของเครื่องขับไล่หลายๆรุ่น
หั้นน่ะแม่ เวลาแบบน้องเดียขอถาม เอฟซี แหน่ แบบว่าเวลาแบบว่ามัน
จากหลากหลายสัญชาตินะครับผมแต่สำหรับสัดส่วนที่มากสุดเนี่ยจะเป็นเครื่องรุ่น
มันเจอลงซี้น่ะ บ่เมารถบ่เมายนต์บ่เนาะแม่
เจเอฟ
อีว่าบ่เมารถบ่อีว่า
สิบเจ็ด Thunder สัญชาติจีนนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า
หั้นแหล้ว
ลำ ก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ
บ่แม่คันว่าคนบ่เคยขี่คือเราก็เมาได้
มาที่อันดับต่อไปก็เป็นกองทัพอากาศโปรดของผมเลยนะครับผมนั่นก็คือกองทัพอากาศญี่ปุ่น เรียกได้ว่ามาไม่เยอะมากเท่าไหร่แต่มาชัวร์นะครับ
เอสามสิบห้า
กองทัพอากาศของ เจ เอ เอส ดี เอฟ หรือ Japan Air Self Defense Force เนี่ย
หั้นแหละ อู้ พู้นน่ะ
ประกอบไปด้วยอากาศยานทางทหารทั้งหมด
อันดับแปด
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดลำ
ประเทศแอฟริกาอันดับแปด
โดยที่จะมีเครื่องบินขับไล่นะครับผมอยู่ประมาณ สองร้อยสิบเจ็ด ลำ และเฮลิคอปเตอร์อีกทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบหก ลำ ก็เป็นจำนวนมากเลยนะครับผมสำหรับประเทศที่โดนจำกัดขนาดของกองทัพซึ่งจุดที่เจ๋งสำหรับกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยนั่นก็คือนะครับผมฝูงบินขับไล่ของพวกเขาเนี่ยประกอบไปด้วยเครื่อง
เครื่องบิน ทางอาหาร นี่ แบบว่าแตกต่างกันไปเนาะแม่ แต่ว่าค่อนข้างคล้ายๆคือกันเนาะพี เอฟ ซี คล้ายคือกันแบบใดแบบว่า หัวมันคือกันเนาะแม่
เอฟสิบห้า Eagle ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพอากาศอเมริกาเช่นเดียวกัน
เขาเจ้ามักเฮ็ดแบบส่วนหลายคือกันแต่ว่าเป็นประเทศของไผของมันซื่อๆนะ อู้หลายแท้
ถึงแม้ว่าของทางอเมริกาเนี่ยนะครับผมจะมีความทันสมัยมากกว่าด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่กว่า
โอ้ หลายแท้เนาะแม่ น่ะอู
แต่ของทางญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผมก็มีเอฟสิบห้า
้ หั้นแหละมาบาทหนึ่งนี่
เจ เนี่ยอยู่ประจำการทั้งหมดถึง
อ้าอู้พู้นน่ะแม่
หนึ่งร้อยห้าสิบห้าลำถือว่าเป็นสัดส่วน
ขาเพิ่นก็ขึ้นไขข้างเนาะ
เป็นบริษัทยนต์
ที่เยอะมากๆ ซึ่งก็มีอีก สี่สิบห้า ลำนะครับผมที่ถูกเปลี่ยนกลายไปเป็นเครื่องเทรนเนอร์แต่ก็สามารถเปลี่ยนกลับมาเพื่อใช้งานในการรบได้ถ้าเกิดจำเป็นและนอกจากนี้ญี่ปุ่นเองเนี่ยนะครับผมยังมีเครื่อง
แม่น้องเดียว่าเป็นบริษัทยนต์ได้อยู่นี่ว่าซั้น อู้พู้นน่ะแม่ ป๊า ขนาดแท้
เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู ซึ่งเป็นเครื่อง Gen ห้าเนี่ยนะครับผมอยู่ประจำการด้วยกันทั้งหมดอีก
กำลังเห็นครั้งแรกบ่นี่แม่
สามสิบสี่ลำผมเลยบอกนะครับผมว่าเป็น
บ่เคยเห็นจักเทื่อบ่ที่ว่าแบบนี้นี่
เคยเห็นแต่อยู่
ยังไงล่ะมาน้อยแต่มาชัวร์สำหรับฝูงบินขับไล่ที่มีจำนวนไม่ได้มากสักเท่าไหร่อย่างของกองกำลังป้องกันตัวเองของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับต่อมาฟัดเคี่ยวกับญี่ปุ่นมาเลยเนี่ยคุณภาพคับแก้วไม่แพ้กันและอยู่ในสถานะสงครามตลอดเวลา
บ่จักซ้ำได้ยินแต่เสียงซื่อๆเดียวบ่เห็นเนาะ แต่ว่าเราเหลียวขึ้นไปนี่คือโตน้อยเนาะแม่ นี่ประเทศอิหยัง ประเทศตุรกี น้องเดียเองหั้นก็เว้าบ่ถูกดอกพี
อย่างประเทศเกาหลีใต้
เอฟ ซีเอ้ยเนาะแม่เนาะ
เกาหลีใต้เนี่ยมีอากาศยานทางทหารทั้งหมดเนี่ยอยู่มากถึง
โอ้นักบินพู้นน่ะนำอู้นักบินพู้นน่ะ
หนึ่งพันหกร้อยสองลำโดยที่นะครับผมมีสัดส่วนเป็นเครื่องบินขับไล่เนี่ยมากถึง
แต่ว่าบ่หล่อคือคนไทยแม่น
สี่ร้อยสองลำนอกจากนั้นเนี่ยจะเป็นเครื่องบินลำเลียงและเครื่องบินโจมตีหรือเครื่องบินประเภทอื่นๆอีกแต่เรามาโฟกัสกันที่ฝูงเครื่องบินขับไล่ของกองทัพเกาหลีใต้กัน
คนขับแล้วจะเกิดนักบินกองทัพอากาศ เครื่องบินนี่บ่แม่นสิเอามาให้เราขี่นะเป็นเครื่องบินรบของประเทศแต่ละประเทศ
ฝูงเครื่องขับไล่ของเกาหลีใต้เนี่ยถึงแม้จะมีขนาดใหญ่กว่าญี่ปุ่นเกือบๆอีกเท่าตัวหนึ่งเลยเนี่ยนะครับผมแต่เครื่องส่วนใหญ่เนี่ยเกือบๆครึ่งเป็นเครื่องบินรุ่นเก่าๆนะครับผมยกตัวอย่าง
แต่ว่าบ่นักบินบ่หล่อคือนักบินไทย นักบิน อากาศไทยเพราะว่านักบินอากาศไทยหล่อแรงพี เอฟ ซี
ยนต์มันสิได้มาเป็น
เช่นเครื่องรุ่น เอฟ ห้า หรือว่าเอฟสี่ Phantom ทูเนี่ยก็ยังคงประจำการในกองทัพอากาศเกาหลีใต้อยู่
ป๊าจะบ่จักบ่ว่าเงินเดือนเท่าใดนี่ อู้แม่หลักล้านบาทพู้นใดนี่
แต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่ากองทัพเกาหลีใต้เนี่ยเป็นกองทัพที่เก่าแก่คร่ำครึเพราะเกาหลีใต้เนี่ยก็มีเครื่องบินทันสมัยเหมือนกัน
แม่น้องเดีย เลาเชื่อแล้วเพราะว่าน้องเดียเองก็บ่รู้เนาะว่าเงินเดือน
ยกตัวอย่างเช่น
นักบินเท่าใดถ้าเอฟ
ฝูงบินเอฟสิบห้าอีจำนวนเกือบเกือบหกสิบ
ซี ท่านใดรู้มิ่นมาบอกหน่อยเด้อ
ลำ เอฟ สิบหกรุ่น C และ D ก็ถือว่ายังใช้งานได้อย่างสบายๆเมื่อเทียบกับกองทัพอากาศของเกาหลีเหนือ
น้องเดียแกล้งแม่เนาะ
และยังมีนะครับผมฝูง เอฟ สามสิบห้า อีก สี่สิบ ลำด้วยก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในกองทัพอากาศที่มีคุณภาพมากที่สุดในโลกเช่นเดียวกันต่อมาในอันดับที่สี่เนี่ยนะครับผมอันดับที่สี่เนี่ยอาจจะไม่ได้เน้นเรื่องคุณภาพ
เรียนสูงเด้อแม่ แล้วก็เรียนเก่งอีกเดะ แม่นบ่ พีเอฟ ซี เรียนสูงแล้วก็เรียนเก่งจั่งค่าว่าได้เป็น
มากสักเท่าไหร่ แต่ก็ยังถือว่ามีคุณภาพดีอยู่โดยที่กองทัพอากาศของประเทศนี้เนี่ยจะเน้นที่จำนวนแทน
โอ้ แม่นแตกต่างกันเดะ แบบ
นั่นก็คือประเทศอินเดียนั่นเอง
หม้องขับนี่ข้อยสังเกตเห็นแบบว่ามันจะมีหม้องจ้ำหลายนะแม่
อินเดียเนี่ยมีอากาศยานรบอยู่ทั้งหมดนะครับผมด้วยกันถึงสองพันสองร้อยสิบลำนั่นเนี่ยก็รวมไปถึงนะครับผมเฮลิคอปเตอร์ประเภทต่างๆกว่าแปดร้อยเจ็ด
แบบว่าเอ่อข้อยได้ยินเอฟ ซี ว่าผู้นั่งอยู่ทางหน้านี่ก็คืออันดับหนึ่ง ผู้นั่งอยู่ทางหลังคืออันดับสอง
ลำ และเครื่องบินขับไล่รวมกันถึง
เข้าใจบ่ คำว่าอันดับ
ห้าร้อยเจ็ดสิบ้เจ็ดลำ
โอ คักเลยเนาะแม่
เป็นจำนวนมากเลยนะครับ ซึ่งฝูงเครื่องบินขับไล่ของทางอินเดียเนี่ยสัดส่วนกว่าครึ่งเลยนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเครื่องบินจากสัญชาติรัสเซียหรือโซเวียตไม่ว่าจะเป็นเครื่องมิก
ได้แต่สองคน แล้วก็คือสิเข้าไปนั่งบ่ล่ะ คือสิอึดอัดแม่น้องเดียว่า
ยี่สิบเอ็ดที่ยังคงหลงเหลือประจำการอยู่เครื่องมิก
แล้วแบบ ข้อยถามเอฟ ซี ว่าแม่นหยังที่ว่าเขาสุดไปปานน่ะ
ยี่สิบเก้า
เขาว่าท่อหายใจ
และมากสุดเลยเนี่ยนะครับผมกว่าสองร้อยหกสิบ
แบบว่าเข้าไปหั้นโอ้เด้
ลำ คือ
เข้าไปหั้นหายใจบ่ไหลแม่นหยังที่เอฟ
ซูคอยซูสามสิบที่ทำหน้าที่เป็น
ซี
multi-role fighter นอกจากนี้เนี่ยนะครับผมก็ยังมีของฝรั่งเศสอีก
หั้นแหละ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมิราสองพัน
นักบินประเทศเขาเจ้า
หรือเครื่องรัฟเฟล
แต่ว่าว่า
รวมๆกันเนี่ยก็กลายมาเป็นจำนวนอย่างที่เราเห็นอันดับต่อไปมาถึงอันดับที่สามกันแล้วอันดับที่สามเนี่ยทุกคนน่าจะทายกันถูกแล้วนะครับผมเอ๊ะเหลืออะไรบ้าง
นักบิน ต่างประเทศสิหลายส่ำใดก็บ่หล่อเท่านักบินประเทศไทยเนาะแม่ นักบินประเทศไทยหล่อเดะพี่เอฟ ซี หล่อใจดีพร้อมแม่น้องเดียว่า
ก็เหลือนะครับผมพี่จีนพี่รัสเซีย แล้วก็พี่สหรัฐถูกไหม
เกาหลีใต้
อันดับสามเนี่ยยังคงเป็นของจีนอยู่แต่อันนี้เนี่ยมันคือข้อมูลของปีที่แล้ว
ลำบ่แม่น้องเดีย
ในปีนี้เนี่ยตัวเลขมันอาจจะเปลี่ยนหลังจากที่สงครามรัสเซียยูเครนเกิดขึ้น
เกาหลีใต้นี่ลำบ่เลาว่า โอ้
จีนอาจจะขึ้นกลายมาเป็นอันดับสองแล้วนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันต้อ้งรอดูสรุปสงครามแต่เรามาพูดกันถึงจำนวนก่อนกองทัพอากาศจีนเนี่ยนะครับผมมีอากาศยานรบอยู่ด้วยกันทั้งหมดอยู่ที่ประมาณสามพันหนึ่งร้อยหกสิบหก
แม่ที่ข้อยเบิ่งมานี่โอ โอ้ หลายแท้เนาะแม่พู้นน่ะ หลายบ่แม่
ลำ ซึ่งอาจจะมีมากกว่านี้แล้วในจำนวนเหล่านั้นเนี่ยนะครับผมมีเครื่องบินที่เป็นเครื่องขับไล่อยู่มากถึง
โอ้อยากไปเห็นตัวจริงเดะเนาะแม่เนาะ แม่น ป๊าด เป็นตาอยากไปเห็นตัวจริงเนาะแม่
หนึ่งพันสองร้อยลำ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเฮลิคอปเตอร์อีก
คือสิคัก
เก้าร้อยสิบสาม ลำ
ป๊า
และแยกเป็นเฮลิคอปเตอร์โจม้ตีอีกสองร้อยแปดสิบเอ็ด
โอ พู้นน่ะ
ลำนอกจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นเครื่องบินโจมตีและเครื่องบินลำเลียงนะครับผมรวมๆกันอีกประมาณ
มาเป็นเรียงๆจั่งใดวะ โอ้พู้นน่ะ
หกร้อย ลำ โดยที่จีนเนี่ยก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะที่กำลังเร่งพยายามผลิตเรือบรรทุกเครื่องบินออกมาซึ่งในตอนนี้เนี่ยจีนมีเรือบรรทุกเครื่องบินอยู่สองลำและเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์
บริษัทยนต์แม่น้องเดีย <laughs> อยู่นี่เบิดแม่นบ่แม่ บ่แม่นเนาะ ถามว่าเป็นบริษัทยนต์บ่แม่นแต่ว่าบ่ได้แม่นอยู่นี่เบิด
อีกสาม ลำด้วยกัน เรามาดูกันที่เครื่องขับไล่ของจีนกันหน่อยดีกว่าว่าในบรรดา หนึ่งพันสองร้อย ลำนั้นเนี่ยเขามีอะไรใช้บ้าง
อันดับสี่
ในสัดส่วนที่มากที่สุดเลยเนี่ยนะครับผมก็จะประกอบไปด้วยเครื่องบินสองรุ่นด้วยกันนั่นก็คือเครื่องเฉิงตู
แม่น้องเดียกับน้องเดียก็ลุ้นอยู่เนาะว่าไทยอยู่ที่อันดับเท่าใด
เจ เจ็ดนะครับผมซึ่งก็จะเก่าหน่อยกับที่ใหม่หน่อยเนี่ยก็จะเป็นเครื่อง
เพราะว่าเครื่องรบ เครื่องบินรบของไทยก็หลายเนาะแม่
เจ สิบ ที่ทำหน้าที่เป็น Multi Role Fighter นอกจากนี้ยังมีเครื่องที่สนใจอีกหลายรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นเฉิงหยาง
โอ้จะขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วเนาะ ป๊าแม่น้องเดียว่าอันดับหนึ่ง
เจ สิบเอ็ดหรือเฉิงหยาง
โอ้ พู้นน่ะเด้หม้องเขาขับทางใน
เจ สิบหก ด้วยกันและต้องบอกเลยว่าเราจะไม่พูดถึงไฮไลท์ของกองทัพอากาศจีน
โอ้พู้นน่ะ พู้นน่ะแม่นี่หม้องเขาใส่หม้องอัดปากเนาะ
อย่างเครื่องเฉิงตู เจยี่สิบเลยก็ไม่ได้นะครับผมเพราะมันก็เป็นหนึ่งในเครื่อง
โอ้พู้นน่ะแม่เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์บ่คิดว่าสิมีอีหลีเนาะ
Fifth Generation Fighter ที่ถูกสร้างออกมาบนโลกนี้
ขนาดมีอัน ดีล่ะค่ะ
ซึ่งจีนเนี่ยนะครับผมก็เคลมว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขามีเครื่อง
เอฟ ซี อย่าแปลกใจเด้อน้องเดียเว้ากับแม่ในชีวิตประจำวันก็สิประมาณนี้เนาะ
เจยี่สิบอยู่ทั้งหมดสองร้อยสิบลำ แต่เราก็ยังไม่ได้เห็นนะครับผมประสิทธิภาพของมันจริงๆว่าเอ๊ะมันทำงานได้ดีหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันต่อไป
เพราะว่าเราเว้าคำว่าอันดีนี่ก็คืออดีหั้นน่ะพ่อแม่พี่น้องหรือว่าจริงๆหั้นน่ะ
ต่อมาก็มาที่อันดับสองของเรากันนะครับผมซึ่งในตอนนี้เนี่ยอาจจะกลายเป็นอันดับสามแล้วก็เป็นได้อย่างกองทัพอากาศรัสเซียนั่นเอง
เด้ๆ โอ้นักบินของเขาเจ้าโอ้พู้นน่ะ ไปนั่งลงอยู่แต่บ่หล่อคือคนไทยเนาะแม่
ที่บอกว่ามันอาจจะกลายมาเป็นอันดับสามไปแล้วเนี่ยมันเป็นเพราะว่าหลังจากเกิดสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยนะครับผมทางกองทัพรัสเซียเนี่ยได้เสียอากาศยานจำนวนมากในสงครามครั้งนี้ไปทำให้เราเนี่ยไม่รู้จำนวนที่แน่ชัดของคลังอาวุธทัพฟ้ารัสเซียแล้วแต่เราจะเอาข้อมูลล่าสุดนะครับผมที่ทางเว็บไซต์
ลำลำ จะเคยเห็นนักบินไทยหรือบ่ เด้ๆๆเห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่เด้ นักบินไทยหล่อบ่ หล่อแล้วแม่น้องเดีย หั้นเด้พู้นน่ะหลายแต่ว่าเป็นนักบินเนี่ย
Business Insider เนี่ยเขาบอกมาทางรัสเซียเนี่ยนะครับผมมีอากาศยานรบอยู่มากถึง
เอฟ ซี บอกว่าเงินเดือนโคตรสูงเลย ประเทศอิหยังวะนี่ จักบ่
สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ลำด้วยกันโดยที่ในสัดส่วนเนี่ยนะครับผมมีเป็นเครื่องบินโจมตีอยู่ทั้งหมดเจ็ดร้อยสี่สิบสี่
นี่เด้เปิดอยู่บาด แม่น้องเดียบ่จักเลาบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ลำ เครื่องบินลำเลียงทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบสี่ ลำ เฮลิคอปเตอร์ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ลำ และเฮลิคอปเตอร์โจมตีอีก
โอ้พู้นแหม
ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ลำ
แปลว่าจะแบบมีทุกประเทศนะเนาะแม่
โดยที่นะครับผมในฝูงเครื่องบินขับไล่ของรัสเซียเนี่ยพวกเขาพึ่งพานะครับผมเครื่องบินสองรุ่นหลักๆเป็นเครื่องที่ใช้งาน
มีทุกประเทศที่เพิ่นเก็บไว้นะ
นั่นก็คือเครื่องซูคอยซูยี่สิบเจ็ดและมิโคยันมิกยี่สิบเก้ารวมๆกันนะครับผมจำนวนประมาณ
หนึ่งพันสองร้อยลำ
หกร้อย ลำ นอกจากนี้ยังมีเครื่อง multirole ที่น่าสนใจอย่างซูสามสิบสี่หรืออย่างซูสามสิบห้าอยู่ด้วย ซึ่งทางรัสเซียเองเนี่ยนะครับผมก็มีเครื่องบิน
เจ้ากำลังเคยเห็นบ่นี่แม่
fifth Generation Fighter เช่นเดียวกัน
ป๊าแม่น้องเดียเลาบ่ทันเคยเห็นจักเทื่อเดะนี่
อย่างซูห้าสิบเจ็ด ที่ปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่ามีประจำการอยู่แค่เพียงยี่สิบเอ็ดลำเท่านั้น
เจ้าเห็นในโทรทัศน์นี่เจ้าคิดว่าสิมีตัวจริงบ่
แต่เราก็ยังไม่ได้เห็นนะครับผมการใช้งานของซู
คิดว่าสิมีตัวจริง
จั่งใดจั่งบ่คิดแม่
ห้าสิบเจ็ดนี้ในสงครามรัสเซียยูเครนเลยและถ้าพูดกันถึง
บ่เคยเห็นในโทรทัศน์บ่เคยเห็นจริง
เพราะว่าถ้ามันเป็นความจริงนี่เราคิดในใจนะแม่
สงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยก็มีการประเมินกันว่าทางกองทัพรัสเซียเนี่ยนะครับผม
ถ้าเกิดว่ามันเป็นความจริงนี่มันก็สิรุนแรงเลยเนาะแม่
สูญเสียอากาศยานไปแล้วทั้งหมดประมาณนะประมาณห้าร้อยสามสิบเก้าลำโดยที่
แต่แบบโอ้โฮเราได้มา reaction คลิปยังได้รู้ความจริงเนาะแม่
เก้าสิบ ลำเนี่ยนะครับผมเป็นเครื่องบินรบก็เป็นจำนวนที่มากอยู่ต่อมานะครับผมมากันที่อันดับหนึ่งซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับผมว่าเป็นใครแต่ขอเพิ่ม
โอ้พู้นน่ะ
fun fact ไปสักหน่อยว่าทุกคนรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศอเมริกาเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งก็จริงแต่ว่าถ้าแยกเป็นเหล่าทัพเนี่ยนะครับอเมริกาจะได้ทั้งอันดับหนึ่งและอันดับสองด้วยกันเลยเพราะว่าฝูงบินของทัพเรือของอเม้ริกาเนี่ยมีความแข็งแกร่งเป็นอันดับสองของโลกรองจากฝูงบินของทัพฟ้านั่นเอง
คิดว่าเป็นเจ้าเครื่องบินมาบินเบิ่งซื่อๆ โอ พู้นน่ะแม่ หกลำ คือบ่แม่นเครื่องบินเนาะแม่โอ้หั้นน่ะ
ไปเนาะ
เพราะทัพเรือของอเมริกาเนี่ยนะครับผมมีเครื่องบินอยู่
เราเราเบิ่งน่ะคือจรวดนี่เนาะแม่
เรียนละสาย
ทั้งหมดสี่พัน
หั้นแหล้ว
กว่าลำซึ่งนี่ยังไม่รวมนาวิกด้วยนะทุกคนแต่เอาเป็นว่าเราจะขอพูดเป็นอเมริการวมๆเลยแล้วกันอเมริกาเนี่ยนะครับผมทั้งทัพฟ้าทัพเรือนาวิกและทัพบกเนี่ยมีอากาศยานรบรวมกันอยู่ทั้งหมดหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยลำ
แบบเราเห็นน่ะแบบ โอ้ อันดับสอง กองทัพอากาศรัสเซีย แม่น้องเดียเลายังลุ้นอยู่เดะว่าไทยอยู่ที่อันดับเท่าใดเนาะ
เป็นจำนวนที่เยอะ
เคยว่าละรับ
มากๆเลยนะครับผมซึ่ง
จะได้ก็ระดับหนึ่งเด้เนาะ
แม่น
ประกอบไปด้วยเครื่องบินขับไล่อยู่ทั้งหมดเนี่ย
โอ้แม่น้องเดียคิดว่าระดับหนึ่ง
ไม่ใช่
สองพัน กว่าลำเฮลิคอปเตอร์รวมกันนะครับผมอีก
พันอิหยังก็พันว่าซั้น
ห้าพันห้าร้อยแปดสิบสี่
สอง
ลำ และมีเฮลิคอปเตอร์โจมตีอยู่ทั้งหมด เก้าร้อยแปดสิบสาม
ละสองหน่วย
ลำ ไม่ต้องอธิบายอะไรมากเลยนะครับผมอเมริกาเนี่ยมาโนหนึ่งทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอำนาจในการครอง
ระดับสองเลย
ดาวหาร
อากาศการลำเลียงพลปฏิบัติการพิเศษนะครับผมจำนวนของอากาศยานปีกแข็งอากาศยานใบพัด
มีแต่นักบินเบิด แม่น
เครื่องฝึกต่างๆหรือแม้กระทั่งฝูงบินเติมเชื้อเพลิงซึ่งนั่นเนี่ยยังไม่รวมนะครับผมสนามบินของอเมริกาที่มีอยู่มากถึง
ขับเป็น ป๊าดจะคิดว่าผู้หญิงสิขับเครื่องบินบ่เป็นน่ะแม่ อ้าวแฮ่งเป็น
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสิบสาม สนามบินนอกจากนี้ยังมีเรือบรรทุกเครื่องบินอีก สิบเอ็ด ลำและเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์อีก เก้า ลำนะครับผมก็ยังห่างชั้นกับประเทศอื่นๆมากๆให้เอาห้า
โอ้พู้นน่ะแม่ โอ้ขนาดเนาะ
อันดับบนสุดเนี่ยนะครับผมมารวมกันยังไม่ได้อเมริกาเลยนี่ไม่ได้อวยนะครับผมแต่เป็น
จรวดเนาะเอาไปสูงแต่ก็ยังบ่เห็นปานใดเนาะมันก็แต่ปีเนาะ
fact จริงๆเขามีการคาดการณ์กันว่าจีนเนี่ยนะครับผมต้องใช้เวลาทั้งหมดอีก
นั่นแหล้ว
สามสิบ ปีกว่าจะตามตัวเลขของอเมริกาตอนนี้ทันในการผลิตอากาศยานและเรือบรรทุกเครื่องบินออกมาเพื่อมาสู้กับมหาอำนาจเก่าอย่างสหรัฐ
แบบโอ้มีไฟอยู่ก้นน่ะแม่
บ้านเราเอิ้นแต่จรวด
นั่นเองนะครับซึ่งอย่างนี้หลายคนอาจจะถามว่าอ้าวพี่เจษแล้วประเทศไทยอยู่อันดับเท่าไหร่ประเทศไทยก็มีใน
จรวดแม่นบ่ โอ้
list นี้นะครับแถมให้ละกันประเทศไทยเนี่ยจะอยู่ที่อันดับ
แม่นเขาก็สิเอิ้นจั่งซั้น
ยี่สิบสี่ ด้วยการที่มีอากาศยานทางทหารเนี่ยมากถึง
โอ้ไฟน่ะเป็นตาย้านโอ้
สี่ร้อยแปดสิบแปดลำซึ่งประกอบไปด้วยฝูงบินขับไล่เนี่ยของประเทศเรามีอยู่ทั้งหมด
แบบมันว่ามันมีขิงหลายเนาะแม่
เจ็ดสิบสาม ลำมีเครื่องบินโจมตีทั้งหมด
อันดับหนึ่งเท่าใด
สิบแปด ลำเฮลิคอปเตอร์โจมตี
หนึ่งแหละ
เจ็ด ลำก็
อ่าหลังจากที่ได้เบิ่งหรือว่าได้รับชมแล้วเป็นจั่งใดแม่ เจ้าเชื่อบ่ว่าไทยอยู่ที่อันดับที่ยี่สิบสี่
ประเทศอเมริกาอันดับหนึ่ง ละไทยไปอยู่ใช่บ่
เพราะว่าข้อยได้เบิ่งมาแล้วเนาะว่าไทยอยู่ที่อันดับที่ยี่สิบสี่ถึงไทยจะอยู่อันดับที่ยี่สิบสี่แต่ก็เป็นอันดับหนึ่งในใจของพวกเราสองคนเนาะแม่
ไทยอยู่ที่ระดับเท่าใดพ่อแม่พี่น้อง ฟังไปติ
แม่น
เพราะว่าหยังเพราะว่าเครื่องบินของประเทศไทยน่ะคักเนาะแม่
แม่น
เฮาเบิ่งมานี่ก็ว่าคักอยู่แล้วแต่ว่าจั่งใดก็สู้ไทยบ่ได้แม่
อู้สหรัฐอเมริกามีอยู่สี่พันกว่าลำ
แม่นแม่นแม่น
แม่นบ่จ้ะวะ
หลายแรงเนาะพ่อแม่พี่น้อง
นี่แหละสิ่งที่สำคัญ
แม่นแหละสหรัฐอเมริกา
ก็คือนักบินไทย
แม่น
เพราะว่าเพิ่นไปทางใดเพิ่นใช้แต่เครื่องบินเด้
ก็มีแต่หล่อๆแหละพ่อแม่พี่น้องเป็นจั่งใด
แม่น
มาบ้านเราก็ใช้เครื่องบิน
แม่หลังจากได้เบิ่งแล้วตอนแรกที่เจ้าคิดว่า
อ๋อ แบบว่า
คิดว่า
สิหลายส่ำใดก็ยัง
เห็นแต่ใน ที วี บ่คิดว่าสิมีอยู่จริง
ก็ยังคิดว่าไทยอยู่ที่อันดับหนึ่งแม่นบ่แม่
แม่น
ยัง
คงบ่เคยเห็นว่าสิหลายจั่งซี้
ยังแม่น้องเดียหั้นยังรักไทยอยู่
เห็นแต่ในที วี เห็นหลายกลับมาบ้านเรานี่
น้องเดียเองก็ จั่งใดก็เชียร์ประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งของในใจเราเนาะแม่
แบบว่า มาหั้นโดนโลนก็บ่เห็นเทื่อหนึ่งก็จักยนต์จักอิสังได้ยินแต่เพิ่นว่าจรวดจรวด
โอ้เครื่องบินโจมตีเก้าร้อยกว่าลำ
อ่า
เห็นแต่แต่คลองไปบ่เห็นเป็นโต
ขนาดแท้เนาะ
แม่นแนวนั้น
แม่น
บัดได้เห็นแล้วเจ้าสิสมมุติว่าจะไปเว้าให้คนในบ้านบ้านฟังว่ามีจริงๆเครื่องบินแบบนี้นี่คันว่าเขาเห็นในโทรทัศน์เนาะแบบว่าเอ่อบ่แม่นเป็นมีแต่ในโทรทัศน์โลกจริงๆนี่อยู่ไทยก็มีเจ้าคิดว่าเขาสิเชื่อบ่แม่
เขาบ่เชื่อให้เขาเข้าเบิ่ง
เขาบ่เชื่อก็ให้เขาเข้าเบิ่ง
จะได้เขาเบิ่งเห็นโลดอะ
<laughs> โอ้ เจ้าได้เห็นจั่งซี้เจ้าคิดว่าจะดีใจบ่แม่
ดีใจ
จั่งใดจั่งว่าดีใจ
ดีใจแล้วได้เห็นได้เปิดสายหูสายตา
คิดว่าเกิดมาชาตินี้สิบ่ได้เห็นจั่งซี้ซ้ำ
แม่น
คิดว่าเห็นแต่ในโทรทัศน์เป็นภาพที่เขาเจ้ามาตัดต่อซื่อๆ
แม่นแม่น้
โอ แบบนั้นน้องเดียเองก็คิดว่าแบบนั้นเนาะอ่ะคลิปนี้น้องเดียกับแม่ก็สิได้ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้หน้าตาอาจสิลำแหน่แต่ใจก็ยังใสสะอาดคือเก่าเด้อแล้วก็ยังอยากไปเที่ยวไทยคือเก่าแม่นบ่แม่
แม่น
อ่ะคลิปนี้น้องเดียกับแม่ก็สิได้ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้เนาะจั่งใดก็ฝากพี่ๆคนไทยที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราสองคนโดยการบ่ข้ามโฆษณาแหน่เด้อพบกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีบ๊ายบาย